นี่นี่
กี่ล้านกี่ล้าน
ยี่สิบมั้งตอนเนี้ยรวมๆอ่ะ
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบได้
แป๊บเดียวคุณมีพีระมิดปีเดียวก็ปิดได้
ผมผมวันนั้นผมไปบ่นกับแม่บอกแม่แบบโอ้โหนี่ช่วงนี้หนี้เยอะมากเลยนะปีเนี้ยต้องใช้เวลาหลายปีแม่บอก ดีแล้วคิดดูนะคนในวัยเราจะมีใครเป็นหนี้เท่าเราบ้างหนี้ที่สร้างจากตัวเองด้วยนะ
อืม
ดีจริงปะวะแม่ แต่
คิดว่าจะปิดหนี้ก้อนนี้ได้ประมาณ
ปีเดียวก็จบแล้ว
โอ้ยโอ้ย no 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 no
แค่ยี่สิบเอง
ค่อยๆแล้วกันค่อยๆ ก็ตามเวลาไปเรื่อยๆอะผมว่าก็ไม่ไม่ได้เร่งรีบอะไรก็มีเท่าไหร่ก็ได้ฮะ
เคยตั้งเป้าไหมว่าสักกี่ปีดีวะต้องหมดภายในยี่สิบล้าน
สี่ห้าปีมั้งไม่ไม่รีบไงค่อยๆแล้วก็ใช้ชีวิตอื่นๆไปด้วยทำอย่างอื่นไปด้วย ก่อนหน้าเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเรียนจบแต่ว่าจบแบบจบไม่จริงอ่ะหมายถึงว่ามันยังแบบติดอยู่หน่อยนึงอ่ะแต่ว่าโอเคพอทุกอย่างหลังจากเดือนนี้ไปก็น่าจะรู้สึกแบบว่า
อ่า
ก้าวผ่านความเป็นเด็กแล้ว
อ่า
<laughs> เออก็ ก็โอเคนะผมก็โตโตเต็มวัย
อืม เกรดสวยน่าพอใจไหมคะ
จะจะที่ เออเออเกรดก็ออกมา
เกรดเหรอได้อยู่ได้อยู่ไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะก็ พอได้พอได้
ต่อโทเลยป่ะคะ
ไม่ต่อฮะ
เอ
<laughs> ไม่รู้จะ
อ
พูดตรงๆเลย
เรียนอะไรอ่ะ
เออเอ้า
ทำงานก่อนแล้วกัน
ตอนนี้คือยังไม่มีความคิดว่าอยากจะจะเรียนต่อใช่ไหมอนาคต
ไม่มีเลยไม่มีเลย
อนาคต
ก็คุยกับที่บ้านอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็คุยกันแล้วแล้วก็ตัดสินใจว่าก็อยาก อยากเรียนอะไรที่มันอยากเรียนมากจริงๆอ่ะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีแบบหลายอย่างมากอะเนาะที่ไม่ใช่แค่โทอาจจะเป็นแบบ
เออ
certificate จากแบบที่นู่นที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยเรียนจบอะไรบางทีเป็น take course สั้นๆก็ก็ดีอะไรเงี้ยเราก็เลย ยังไม่รู้จริงๆว่าอยากอยากศึกษาเรื่องอะไรต่อตรงเป๊ะเลยผมจบฟิล์มมาฮะอืมตรงมากๆครับแล้วก็อนาคตเนาะเผื่อได้ทำงานเบื้องหลังก็จะยิ่งตรง
เออก็ทำอยู่ไม่ใช่เหรอก่อนหน้านี้ก็ทำมาดิ
ก็ทำมาเรื่อยๆมีโอกาสแจมๆแล้วกันนะอืม
จะแบบไปเรียนแบบว่าสายไดเรกโดยตรงเลยไหมเพื่อมาทำเบื้องหลังโดยตรง
ก็คิดคิดอยู่เหมือนกันครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวต้องรอดูอนาคตอีกทีอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีแผนจะต่อโทจริงจังหรือเรียนอะไรต่อ ขอทำงานก่อนแล้วกัน
อ่า
หนี้บ้านเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยผมว่าพอมันเจอ เจอจุดที่มัน balance มันก็โอเคแต่ว่าสมมุติว่าไปได้อีกไหมก็ไปได้อีกแหละงานก็ไปได้กว่านี้เออเรื่องอื่นๆก็อาจจะไปได้มากกว่านี้ก็ก็ยังอยากเจออะไรที่มันท้าทายที่มันใหม่ๆที่มันแบบ เออที่มันดีที่มันดีขึ้นไปอีก
ความรักก็ดีนะ
ความรักเหรอ
เออก็ดีช่วงนี้
ก็ก็ดีนะก็เรื่อยๆเลยฮะ
เออมันลงตัวแล้ว
<laughs> ก็โหก็ก็ผ่านมาหลายอย่างอะนะก็ต้องให้มันดีๆขึ้นไปเรื่อยๆก็ดีฮะ
เออ
อืม
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้าง
คุยกันบ้างไหมคุยกันมากขึ้นไหม
คุยคุยคุยก็ก็คุยกัน เจอกันถ้ามีโอกาสก็เจอกันบ้างคุยกันก็ตลอดอยู่แล้วมีอะไรก็ต้องอัปเดตกันตลอดอืม
อ่า
มียังห่วงเรื่องของความรู้สึกเขาในเรื่องของการแบบ
เปิดตัวไม่เปิด
เวลาเออเปิดตัวไปลงรูปอะไรไปเขาจะ
ตัวไม่เปิดตัวนั่นโน่นนี่
อืม
โดนแซะโดนว่าอย่างเงี้ยยังห่วงตรงนี้อยู่
เดี๋ยวนี้ก็ น้อยลงนะถ้าถ้าถามมินนะส่วนตัวมินที่แบบลองติดตามอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ก็ ผมว่าคนก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นรวมถึงด้วยเวลาที่มันก็ผ่านมาสักพักอะไรเงี้ยด้วย ไม่รู้สิด้วยการวางตัวด้วยอะไรก็แล้วแต่แหละเราว่าทุกคนน่าจะเข้าใจหรือถ้าใครยังไม่เข้าใจก็อยากให้เข้าใจ
แต่แต่คุณเริ่มหันกลับมาบอกคู่เราเป็นคู่ที่น่ารักกับนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ถ้าน่ารักก็ดีใจครับถ้าถ้าชื่นชอบก็ดีใจฮะก็ทุกอย่างมันก็ไปเรื่อยๆแหละเรา
support กันดีอะไร
เราก็ถ้าคนอื่นมองเราว่าเราน่ารักเราก็ดีไง
อืม
จริงๆ
อิจฉาอิจฉาคู่อีกสองคู่ไหมฮะคู่แบบ
เออ
คุณก้อยคู่ของคุณที
เออก้อย
โอ้ยเขาแต่งงานเขาแบบว่าขอ
เนี่ย
เขาใกล้
เออ
แต่งงานกันไปแล้ว
จะแต่งกันแล้วไง
เออ อ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
คู่
อืม
คู่เขาหวานมากเลยนะคู่เราแบบหวานสู้ไหมอะ
พี่ไม่รู้ไง
เออ
อ่านี่ไง
ไม่เขาแต่เขา
เดี๋ยว
อะไรมาอีกแล้วคนเนี้ยอยู่ๆก็โผล่มา
บอกว่า เขาบอกว่าเราอ่ะคู่คู่เราอะโรแมนติก
เออคู่เป็นคู่ที่รู้
เขาพูดกลางปารีสเลยนะ
เออ
หรอก็เอาว่างั้นก็ได้คือเราเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครไม่ได้ไป
อืม
ว่าต้องแบบนั้นแบบนี้เอออันนี้เราอาจจะน้อยอันนี้เราอาจจะเยอะเราก็ไม่รู้หรอกเราก็มันก็ ก็พอใจตรงนี้อะไรเงี้ยอืม
และเป็นคู่โรแมนติกจริงไหม เราไปนสายโรแมนติกไหมล่ะ
ไม่นะถ้าถามถ้าถามตัวมินเองมินว่าตัวมินอ่ะไม่โรแมนติกแต่ว่า อ่ะถ้าถ้าได้เจอเขาได้อยู่กับเขาเลยก็อาจจะอ่ะก็ดูแบบอาจจะชมพูขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีบ้างอะนะทุกๆคู่อ่ะมันก็มีมี moment ที่มันลงตัวมี moment ที่มันขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดบางคู่คบกันแบบหกเจ็ดปีมันก็ยังมีผมว่ามันก็มีเรื่อยๆอ่ะมีดีกว่าไม่มีนะ
เออ
ถ้าถามผมอ่ะพอมันมีได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้แก้ไขได้ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะดีครับ
เรา เรากับเขาใครขี้งอนมากกว่ากัน
ธุรกิจเป็นไงบ้าง
แล้วแต่ช่วง
นะ
แต่เขาเขาแล้วกันโยนไปให้เขาดีกว่า
แล้วเวลาเขางอนเรางอเขายังไง
<laughs> ง้อยังไงอ่ะก็ ส่วนใหญ่จะคุยกันนะส่วนใหญ่แต่เราอ่ะจะเป็นคนไม่รู้ไงเราจะไม่รู้
ว่าเขางอน
ทำไมเงียบๆวะ
ว่า
ผมก็งงช่วงแรกๆผมก็งงทำไมเงียบๆเหนื่อยอ่ะ หมดแรงอ๋อหมดแรงเออพักเลยพักผ่อนพักผ่อน
เออ
เขาก็หาว่าเรา
หารู้ไหมว่าเขางอนอยู่
หาว่าเราไม่ง้อไง
เออ
เออ
เราก็แบบหวังดีพักผ่อนเลยพี่ตากล้องขำใหญ่เลยแล้วสงสัยเมียที่บ้านเป็นเหมือนกัน
เอา
โยนให้คนอื่นเก่ง
เป็นหมอดูก็ไม่หมด
เออผมไปเนี่ยแล้วผมก็หลังๆมาเราก็เริ่มรู้ไงพอเขาเงียบเราก็แบบว่าเอ้ยเป็นไรปะเนี่ยอะไรเงี้ยอ่าก็ต้องเช็คคือเราว่าความสัมพันธ์มันก็ต้อง
เออ เออ
ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ถามอ่ะ เราก็อย่างเงี้ยดีกว่าอืมเรากับทุกๆคนทุกๆเรื่องนะไม่ไม่รู้อะไรก็ถาม เป็นไรปะเนี่ยโอเคไหมเอ้ยทำอะไรผิดเปล่าอะไรเงี้ยอืม
ด้วยเวลาของเราอ่ะค่อนข้างที่จะแบบติดเรื่องละครละคร
เอองานเราเยอะมาก
มันเยอะอย่างเงี้ย
โอ้ยงานเขาก็ใช่จะน้อย
อะไรเงี้ย อ่า
แล้วแล้วความแบบความตลกก็คืองานมันจะแบบชอบแบบไม่ตรงกันอะ
เออ
อ่าอ่าอ่าคนนี้ว่าง
เขาว่างผมจะไม่ว่าง
ว่าไง
ผมว่างเขาจะไม่ว่าง เดือนหนึ่งเนี้ยจะมีแบบแมทลงสักแบบวันสองวันที่แบบโชคดีอะไรเงี้ยจริงๆนะแล้วชอบเป็นดวงอย่างนี้จริงๆอืม
อืมมีการไปตามเฝ้าตามกงตามกองอย่างนี้มีไหม
ไม่ค่อยมีนะ
อืม
ยังยังเก่งก็คงไปรับอะไรอย่างเงี้ยแวะไปเอาของไปให้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่เคยมีแบบว่าไปนั่งเฝ้าทั้งวันอะไรเงี้ยอืมเราก็ไม่อยากให้ทีมงานเขา ต้องมา take care เราเพิ่มอีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ยอืม
อืมก็ยังหมั่นเติมความหวานกันเนาะ
ก็จะ เรื่อยๆฮะเรื่อย
แต่ดูเหมือนเวลาพูดถึงเวลาสัมภาษณ์เขาเวลาพูดถึงมีนดูเหมือนตาเขาเป็นประกายมากเลยนะเหมือนเขารักเขารักเรามากเลยนะ
เอ้ย <laughs> ชงเก่งอะเนี่ยคนเนี้ยอืม
happy ไหมพอเขาพอเขา
happy เออเวลาเขาพูดถึงเราอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าเออเหมือนกับว่า
เออ
happy เราต้อง hap happy อยู่แล้วฮะอืมดีฮะดีชีวิตก็ผมว่าก็ก็ดีขึ้นนะหมายถึงว่าปกติเราก็เป็นคนที่อาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้หวานมากอะไรเงี้ยพอพอมีคนมาเติมมีคนมาทำให้แบบโอเคสดใสขึ้นอะไรขึ้นมันก็ดีฮะอืมดีกับการทำงานของเราดีกับหลายๆเรื่องดีกับชีวิตเราด้วยดีกับ ชีวิตคู่ด้วยแหละดีกับทุกอย่าง